เราจะลองเดินทางนี้ดูแล้วก็จะดูว่าทางนี้นั้น มีรถไหมนะ ซึ่งไอ้ฝรั่งนั่นผมเอาคืนแน่นอนไม่ต้องห่วง คือเดินทางตรงนี้คือไม่มีรถเลย เราจะเฉียงออกด้านข้าง ซึ่งเราจะไปจุดนี้จุดตัว F แน่นอนผมคิดว่าฝรั่งน่าจะไปเมือง น่าจะไป เมืองที่มีบอส จะเจอกัน ถ้าไม่เจอรถเดี๋ยวคลิปนี้ตัดไว้ ตัดออก ถ้าเจอรถก็ดำเนินเรื่องต่อเลย ความจริงผมจะกดเดินอัตโนมัติแต่ว่ามันไปโดน <laughs> เอ้า อาหารเหลือหนึ่ง ไม่เป็นไร นายนะ นายนะนายมาหลอกเรา เจอกันเจอดีแน่ บอกเลยมาปั่นใครไม่ปั่นล่ะ เราซาใจดีแม่ง แล้วคือมันรอให้เราไป safe zone เพื่อที่เราจะยิงปืนไม่ได้ หมอจัดเลย คือเราให้ไปส่ง safe zone เพราะมันรู้ว่าถ้าเกิดเราพา ไป safe zone เราไม่สามารถยิงได้ ได้นะได้นะ ได้เดี๋ยวเราเก็บปืนแบบนี้แล้วก็ไปยิง เจอกันเจอกันข้างนอกเจอกันแน่ถ้ามันไม่ดิสนะ ผมลืมดูเฮ้ยผมจำชื่อไม่ได้ เอ้า น่าจะเป็นไอ้หมอนี่ งั้นผมขอแกล้งตีมันก่อนแล้วก็ขอถ่ายรูปลงบัญชี นางหมาไว้ ชัดแจ๋ว ขอตีแล้ว การพลาด การพลาดเจอกัน เจอกันแน่ ทำก่อนนะทำก่อนนะ อย่ามางงแงงแล้วกัน เราจะไม่ใจดีแล้ว ถ้ามาพูดพีซอย่าพูดซะน่าสงสารเลย เฮ้ยก็ผิด แบบพีซ แล้วแม่งก็สงสารใจอ่อน กับแม่งไปรับ เจอแม่ง หักมุม มาดูกันว่าตรงนี้จะมีรถไหมถ้าไม่มีรถก็ต้องไปด้านหน้าของเมืองอันนี้ ขอให้เจอรถถ้าเจอรถนี่ EP นี้จะเป็นการตามล่า เราก็ใช้ปืน เจอรถปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนจากปืนนี้เป็น100 นัด ไม่น่ามีว่ะ มันกระตุกเยอะว่ะ ไม่เจอรถเดี๋ยวลองไปดูข้างหน้าก่อน ต้องเจอแม่งแน่นอน ถ้ามันไม่ออกนะ ยังมันยังอยู่มันยังอยู่ คือ แกบอกว่า thank you นี่อย่า มีการมาเยาะเย้ยได้ เยาะเย้ยกันได้นะ สวย โอ้มันขึ้นไปยันนู่นแล้ว จะเจอกันจะเจอกันตามไป เจอกันพวก ตรงนู้นก็ไม่มีรถแล้วเนี่ย โหดเกินรถไม่ drop ให้เลยอะ เราก็ต้องไป3คันเลยนะตรงนี้คือไม่ drop เลยสักคัน ก็จะไปตรงนู้นอีกคันหนึ่ง ว่ากลางเกาะ ไม่มีวี่แววที่จะมาช่วยด้วยตรงนั้นมีบอสหรอ ไม่มีนะถ้ามันไปตรงนั้น แต่ตรงนั้นมีรถปะ ตรงนั้นมีรถ ฟาร์มตรงนี้ไปก่อนเถอะมั้ง ที่ไหนก็ไม่มี ฟาร์มไปก่อนนะ เรียบร้อยบัก โคตรดีเลย บักแบบนี้ก็ชอบ เข้าไปได้เลยปะ ผมคิดว่ามันไม่ได้เด็ดตัวเดียว กัน ถ้าบักแบบนี้จะเข้าไปเอาไงอะ เพราะนี่มันบั๊กอะ ขนมเราก็หมดนี่หว่า หกก็ ปืนไหมเอ่ย มันไม่ถอนตีด้วย เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เอาคืนแน่ไม่ต้องห่วง รถตรงนี้แม่งไม่ดับเลย มันมีคนฟาร์มไปแล้วเลย EP ตามล่า เรมโหดล่าแน่ไม่ต้องห่วง เจอกระเป๋า แล้วตำรวจมัน น่าจะซ่อนปืนอยู่ ได้อยู่ แต่ว่า ไม่เกลือกันไป โอ้ย นี่จากนี่ไปนู่นเหรอ ไม่เจอรถตรงผมอีก ที่สุดท้ายนะ เราต้องเดินไปตรงตัว M เลย แต่งก็ได้อยู่ได้นะ ถ้าเจอเจ้าวันนั้นเราอาจจะมีคำหยาบกันนิดหน่อยนะ ถ้าเลี้ยวเหรอ ถ้าเลี้ยวก็ไม่เจอ เราต้องเดินตรงไปอย่างเดียวเลย เดี๋ยวก็คือไม่เจอ เราต้องไปดูตรงหัวมุมสุดเลยนะ เราน่าจะมีหลาย part ละ คงไม่ได้มี part เดียวแน่นอน ตามหาเพื่อนรัก <laughs> ที่เราคิดว่าจะเอ้ยไปทางเดียวกัน ไหนได้เล่นไม่ซื่อ จะไงดีอะ เดินตั้งแต่มืดจนเช้าแล้ว โอเค กี่โมงแล้ว เทซีแล้วนะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ใจกลางเมืองนะถ้าฟุกก็จะเจอรถ ถ้าโชคดีนะ ที่ผมเสียเปรียบเกมนี้เพราะว่าผมไม่ค่อยรู้ว่า ปืนอะไรใช้แม็กอะไรนะก็เลยจะไม่รู้ไง อ้าวเจอแล้ว ได้เวลาตามล่า เพื่อน เลิฟ เพื่อนเลิฟนายอยู่ไหน เราจะไปพังรถมันทั้งหมดที่มันเจออยู่ข้างหน้า จัดการ ผมคิดว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอก จัดการ เราต้องอ้อมค่อนข้างที่จะไกล เพราะบางทางเหมือนจะไปได้แต่ก็ไปไม่ได้หรอก โอเคเราไปตรงได้ ตอนนี้ที่ซ่อมใช่ไหมเราจะไปหารถคันใหม่กัน อันนี้ผมบอกตามตรงว่า ไม่ค่อยเฟี้ยวสักเท่าไหร่ แต่เราก็ยังจะโล่ ก็เลยฝ่าตรงกลาง เหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ต้องไปเปลี่ยนรถใหม่ละ เราจะไปหาหมอนั่นเจม ไม่ฟาร์มด้วย จะไปขอสัก100 นัด ไปดูบอสก่อนนะ ว่าไปเมืองบอสได้หรือเปล่า ปืนอยู่ไหน ไม่เปลี่ยนแล้วนะ ปืนหายไปไหน ลูกซองใช้ยิงได้พอสมควรนะ เราไม่เคยทำ CP เกี่ยวกับใช้ลูกซองยิงบอสนะ โอเค เราพูดภาษาล่างเราจะไป ใช้ปืนลูกซองยิงบอส ไหนเพื่อน เฮ้ยปืนกระสุน ส่วนนี้เหรอ ใช่เหรอ ว่า เชียร์กันเลยเพื่อน วันนี้ก็มีบอสว่ะ แต่นี้ไม่ใช่เมืองบอสเนี่ย เราจะหาทางไปเมืองแน่เลย ไม่ใช่ว่า ไม่มีบอสแล้วก็มีรถด้วยนะ ปืนเราไม่พอวะ ประเด็นคือกลัวรถหาย ไปฟาร์มให้ก่อนแล้วก็ ไปฟาร์มปืนให้ทุกคน คือเราได้ยิงบอส เดี๋ยวไอ้ปืนนี้มันก็ ปืนนี้มันไม่ควรเอาไปยิงบอสอยู่แล้ว ว่าแต่ยิงไกลนี่ใช้ได้เลยนะ ไม่ได้วะ เดี๋ยว ลงใส่แม่งไปฝันตั้งนานไม่ยอมตายสักที โอเคไปต่อ ปืนโปรของผม กระสุนก็เยอะ เอ้า อันนี้เรานึกว่าเป็นปืนนะกระสุนยาว ไฟเอาไว้ยิงคนได้นะ ปืนมันรูดดิ นี่กระสุนละ เฮ้ยกระสุนเดียวกันอันนี้แน่นะ เก็บไว้ก่อน ถ้าเต็มไม่ค่อยว่ากัน ต้องเก็บมาดูว่ามันคืออะไร ทิ้งเลย อันนี้ต้องใช้แน่นอน อันนี้ต้องใช้เหมือนกัน ผมถูกใจปืนไอ้นี่ว่ะ มันยิงไกลดีผมชอบ เป็นสั้นเหรอไม่ เก็บเสียงยังสมองมากปืนนี้ บอกเลยว่าปืนนี้เก็บเสียงได้แบบ ว้าว ว้าว อันนี้น่าจะได้ทิ้งแล้ว เดี๋ยวผมต้องกลับ safe zone ของเต็มอ่ะ แบบนี้ล่ะ เช็คกระเป๋าด้วย เช็คกระเป๋า สวยแล้ว เก็บนะ ช่องน่าจะเต็ม สิ่งที่ใช้ได้หรอ น้ำ เอาของไปเก็บกันดีกว่า safe zone ที่ใกล้เราเหรอ safe zone กลางโอเค แต่เราต้องไป safe zone กลางนะเนี่ย มันมีบอสอยู่ ตอนนี้ก็เราบอส บอสมันอยู่ช่วงนี้ ในเมื่อบอสมันอยู่ข้างๆ เราก็เอาปืนที่มียิงบอสเล่นที่มัน ไม่ยากอะไร ก็มาผิดฝั่งเหรอ ว่าเราลืมไปแล้วหรอ ใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้เราวิ่งรอบเมืองนะ แสดงว่าเราลืมบอสเหรอ จริงๆบอสมันอยู่ตรงนี้เนี่ย นี่ประเด็น สวยแล้วรถติด โคตรสวยเลยรถแม่งติด ทำไมมันไม่มีค่าขนาดนั้นเลยเหรอ อินฟราเรดเราซื้อเอาก็ได้แต่ผมชอบปืนนะผมชอบกลับ โอเคครับ ไม่บอกแล้วคนตั้งตู้เซฟไว้ตรงนู้นนะ นี่ไงตู้เซฟ โอ้โห แบบยิงได้ไหม แบบพังตู้เซฟอะไรแบบนี้ อันนี้มันไม่มีกระสุนหรอกแต่ผมจะเอาไว้ยิงคน เอ้า คือมันไม่มีค่าขนาดนั้นเลยเหรอวะ กระเป๋าคนละแบบเหรอไม่เสียแปลกๆวะ ได้ไหม ไม่ได้ หารถไปดีกว่า จบอีพี